สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ อันนี้เป็นการรวมคำสั่งประกาศต่างๆของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมค่ะ วิธีการใช้งานก็คือปุ่มตรงด้านขวาเนี่ยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปเพื่ออัปโหลดคำสั่งได้เลยค่ะ ผู้ที่ใช้ได้นะคะ จะต้องเป็นผู้ที่มี user อีเมลนะคะ อีเมล user ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมค่ะ ลำดับแรกนะคะ ก็ไปตามหาคำสั่งก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าคำสั่งนั้นเลขที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ หกสิบแปดทับสองห้าหกหก นะคะ ผู้ที่รับผิดชอบนะคะ ก็ถ้าคำสั่งเซ็นอนุมัติผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถมาอัปโหลดในระบบนี้ได้ โดยใส่เลขที่คำสั่งก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ชื่อเรื่องของคำสั่งนั่นเองนะคะ ในการพิมพ์ชื่อเรื่องนะคะ ขอให้พิมพ์ให้เต็มนะคะ อย่าพิมพ์สั้นนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้ข้อความในการค้นหาได้นะคะ ดังนั้นเราก็พิมพ์ชื่อเรื่องเข้าไปนะคะ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการคุมสอบ โอเน็ต อะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้สั่งวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็เอาข้อมูลมาจากตรงด้านล่างนะคะ ที่เห็นว่าคำสั่งณวันที่นั่นเองนะคะ ก็ใส่เข้าไปในระบบนะคะ เรามีรูปแบบของปฏิทินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นการอัปโหลดเอกสารในรูปแบบ พี ดี เอฟ นะคะ เราก็ browse ไปหาคำสั่งนะคะ ดูอ่านให้ดีๆนะคะ เลือกให้ถูกนะ แล้วก็กด Open นะคะ ก็จะได้คำสั่งเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปนะคะ ก็คลิกเลือกฝ่ายงาน แล้วก็ใส่ชื่อผู้ที่อัปโหลดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติเลือกไฟล์ผิดอะไรผิดอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ติดตามขอข้อมูลต่อไปนะคะ เมื่อกรอกครบถ้วนแล้วนะคะ ก็กดส่งนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดมีคำสั่งอื่นๆอีกนะคะ ก็สามารถส่งคำตอบเพิ่มอีกได้ค่ะ ก็ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ในการที่จะมีการประมวลผลในรูปแบบของรายงานนะคะ เนื้อหาของเราก็จะอัปโหลดขึ้นมานะคะ โดยเราจำได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราใช้ หกสิบแปดทับสองห้าหกหก อันนี้มาแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการค้นหาตามรายการต่างๆ เช่นบางคนจำได้นะคะว่าเป็นปีอะไรหรือเลขคำสั่งอะไรก็สามารถค้นหาได้นะคะ เมื่อค้นหาแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกคำว่าเท่านั้นก็ได้หรือว่ามาคลิกบริเวณพื้นที่ด้านข้างนะคะ ก็จะมีการประมวลผลค้นหาคำสั่งเหล่านั้นได้ อันนี้เราก็คลิกมาดูคำสั่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเปิดดูคำสั่ง ว่าคำสั่งมีอะไรบ้างนะคะ เราสามารถนำข้อมูลไปใช้ เราจะดาวน์โหลดหรือสั่งพิมพ์ได้นะคะ อันนี้กลับมาที่คำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะค้นหาในรูปแบบของชื่อเรื่องนะคะ สมมุติว่าเราจะค้นคำว่าสอบอย่างเงี้ยนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปคำว่าสอบก็จะเห็นว่ามีคำสั่งอยู่คำสั่งหนึ่งนะคะ ที่มีคำว่าสอบอยู่ภายในเนื้อหานั้นนะคะ เราก็มาเอาเมาส์ชี้ดูก็ได้ค่ะ จะเป็นขึ้นเต็มข้อมูลเต็มๆนะคะ อ่านตามเทลของเมาส์ก็ได้ หรือว่าเราจะดูเฉพาะคำสั่งนี้คำสั่งเดียว แล้วก็มาคลิกที่พื้นที่ด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นว่าคำสั่งนั้นนะคะ ก็ปรากฏขึ้นมาเพียงคำสั่งเดียวแล้วนะคะ หรือว่านะคะเราจะค้นหาจากฝ่ายงานก็ได้ค่ะ ตอนนี้อัปโหลดงานวิชาการมีอยู่ สาม อันนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้ในรูปแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่อยากจะทันสมัยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้เพียงพอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาชมค่ะ